เติมรักปรุงใจ EP 15 น้ำผึ้งไม่ได้จะเข้ามาทำอาหารเย็น เพียงแค่เข้ามาเป็นลูกมือเท่านั้น หากอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อให้ทำอาหารเก่งมากแค่ไหนก็ไม่มีใครแย่งหน้าที่ของป้านวลได้เด็ดขาด ทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ตกอยู่ในการดูแลของป้านวลทั้งหมด ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะส่วนมากคุณพ่อคุณแม่ของเธอจะไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่บ้านเท่าไหร่นัก ท่านมักจะไปดูแลโรงแรมที่ต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง ยิ่งขยายสาขามากเท่าไหร่เวลาของพวกท่านที่มีให้เธอก็จะน้อยลงตามไปด้วย แต่เธอก็ไม่ได้รู้สึกขาดอะไรเพราะมีป้านวลทดแทนทุกสิ่งให้เสมอ หิวจังเลยค่ะ ร่างสูงเข้ามายืนข้างหญิงสูงอายุ มีอะไรพอจะให้ทานบ้างไหมคะ ไม่ต้องมาอ้อนป้าเลยค่ะตอนนี้เรางอนกันอยู่ ป้านวลเมินหน้าไปอีกทาง ป้านวลไม่รักพึ่งแล้วเหรอคะ มือเรียวเอื้อมมาโอบไหล่ของป้านวลไว้ ป้านวลจะปล่อยให้พึ่งหิวตายจริงๆเหรอคะ ป้าจะปล่อยให้คุณพึ่งของป้าหิวตายได้ไงกันคะ ถึงสิ่งที่คุณทำกับป้าจะโหดร้ายมากเหลือเกิน ป้านวลตอบกลับและเปิดฝาหม้อขึ้นจนกลิ่นหอมโชยขึ้นมา นี่ค่ะแกงส้มกุ้งใส่ไข่ชะอมระบมใจป้า ฝาหม้อถูกปิดลงอีกครั้ง ไปรอที่โต๊ะอาหารนะคะเดี๋ยวป้าจัดเตรียมให้ค่ะ น้ำผึ้งเดินออกมาอย่างว่าง่ายและสิ่งที่ทำให้เธอต้องคิ้วขมวดขึ้นมาทันทีคือหญิงสาวหน้าหมวยที่หายไปจากห้อง แม้ว่าเธอจะกวาดตามองไปทุกส่วนของตัวบ้าน เธอก็ไม่พบเจอใคร แต่อย่างน้อยเธอก็ได้รู้ว่าตัวเธอเองทำให้ใครบางคนงอนอีกแล้ว แน่นอนว่าต้องงอนแน่ๆเพราะมีกระดาษแผ่นใหญ่ที่เขียนข้อความไว้ว่าไม่ต้องมายุ่งจะมีสักกี่คนที่งี่เง่าพอจะทำสิ่งนี้ ไร้สาระ น้ำผึ้งส่ายหน้าไปมากับสิ่งที่อีกฝ่ายทำ ว่าจะง้อซะหน่อยแต่กลับไปแล้วก็ดี หลังจากพูดจบเธอก็ก้าวตรงไปที่โต๊ะอาหาร ผ่านไปไม่นานอาหารเย็นก็ถูกนำมาจัดวางไว้บนโต๊ะ ซึ่งเธอก็ไม่ได้ทานเพียงลำพังเพราะมีป้านวลที่ยังคงนั่งอยู่เคียงข้างเธอเหมือนเช่นเคย แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่นัก เพราะคุณป้าแม่บ้านอาจจะยังไม่พอใจเธอ แต่ก่อนหน้านี้เธอมั่นใจว่าป้านวลแค่ล้อเล่นและเล่นใหญ่ไปเท่านั้น ป้านวลโกรธจริงๆเหรอคะ น้ำผึ้งเอ่ยถามขึ้นมาก่อนจะเริ่มอธิบายสิ่งที่เป็นต้นเหตุ คือว่าคุณรินเขาไม่ ค่ะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นป้าแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่บอกให้คุณเมียรอทานอาหารเย็นฝีมือของป้าก่อน มือของหญิงสูงอายุตักกุ้งในชามลงไปในจานข้าวของน้ำผึ้ง นี่คือบทลงโทษของป้าทานไปเลยค่ะทานไปให้หมดแล้วพรุ่งนี้คุณต้องพาเธอมาทานอาหารของป้าให้ได้นะคะ ข้าจะทานทุกอย่างแต่เรื่องคุณรินไม่รู้ว่าจะพาเขามาได้หรือเปล่า น้ำผึ้งยอมรับบทลงโทษที่คุ้นเคยโดยไม่อธิบายอะไรต่อ ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นอย่าบอกนะคะว่าคุณพึ่งของป้าไม่ได้มีแค่คุณริน คุณจะใช้ผู้หญิงเปลืองแบบนี้ไม่ได้นะคะ ป้านวลวางช้อนลงและจ้องมองใบหน้าของน้ำผึ้งอย่างจริงจัง ป้าจะไม่ยอมให้คุณพึ่งของป้าทำร้ายจิตใจผู้หญิงด้วยหน้าสวยๆแบบนี้หรอกนะคะ ข้าจะไม่ทำ น้ำผึ้งได้แต่หัวเราะออกมาอย่างไม่เข้าใจ แล้วนี่ป้านวลทำใจเรื่องคุณรินได้แล้วเหรอคะ ได้แล้วค่ะป้าโทรไปถามผู้จัดการร้านของคุณว่าคุณรินเธอเป็นใคร ป้านวลตอบกลับมาพร้อมรอยยิ้ม แต่ป้าไม่เชื่อใครง่ายๆนะคะ ป้าโทรไปหาคุณพ่อของเธอด้วยเพื่อความมั่นใจว่าเป็นลูกเจ้าของสถานีจริงๆ ถ้าป้านวลสบายใจแบบนั้นพึ่งก็โอเคค่ะ ทั้งสองพากันทานอาหารจนเหลือเพียงจานเปล่าตรงหน้า หลังจากนั้นน้ำผึ้งก็ขึ้นไปพักผ่อนเพราะพรุ่งนี้เธอจะต้องทำงาน เธอก้าวตรงขึ้นมาบนห้องด้วยความเคยชิน ห้องนอนขนาดใหญ่มีเพียงความมืดปกคลุมไปทั่วบริเวณ เมื่อมือเรียวกดเปิดสวิตช์ไฟที่ข้างตัว แสงสว่างก็คืนกลับมาในทันที แต่สิ่งที่ควรจะเป็นก็ไม่เป็นแบบนั้นเมื่อมีใครบางคนนอนสวมใส่ชุดนอนของเธอพร้อมกับนอนห่มผ้าอยู่บนเตียงของเธออีกด้วย คุณริน น้ำผึ้งก้าวตรงมายืนข้างเตียงพร้อมกับมือที่ดึงผ้าห่มออก คุณรินลุกเดี๋ยวนี้ค่ะ มันผจญอีกแล้วรินจะนอน รินสิริดึงผ้าห่มขึ้นมาปิดใบหน้าของตนเอง จะนอนจะนอน เธอใช้ผ้าห่มผืนหนาม้วนรอบตัวเสมือนเกราะกันภัย ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ที่นี่มันห้องนอนฉันลุก มือเรียวจับร่างของหญิงสาวหน้าหมวยเพื่อจะดึงขึ้นมา แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมลุก จะลุกดีๆหรือว่าให้ฉัน หลังจากพูดจบร่างสูงก็กระโดดขึ้นมาบนเตียงและคร่อมร่างคนที่ดื้อและหน้ามึนมากที่สุดของเธอไว้นิ่ง คนดื้อของเชฟคนสวยไม่แม้แต่จะดิ้นหรือดันร่างของเขาให้ออกไปจากเรือนร่างของตนเอง เพราะดูเหมือนนรินทร์สิริจะยังคงเพลียกับอาการป่วยที่เป็นอยู่ ไม่เล่นครินปวดหัวจริงๆ ฉันไม่ได้เล่นฉันจริงจัง ใบหน้าคมโน้มลงมาแนบชิดที่ใบหน้าของริน ถ้าไม่ลุกไม่ออกไปจากเตียงของฉันฉันจะไม่ให้ลุกยันเช้าเลย ไปอาบน้ำจะนอน เช้าแล้วค่อยลุกขบาย รินสิริตอบกลับมาอย่างไม่สนใจสิ่งใด ไม่สนใจแม้กระทั่งลมหายใจอุ่นๆที่มาประชิดที่ลำคอขาวๆของเธอ คนที่อยู่บนร่างได้แต่ถอนหายใจออกมาพร้อมกับส่ายหน้าอย่างเหนื่อยใจ คุณริน เขาเอ่ยเรียกเธออีกครั้งแต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะอีกฝ่ายก็ยังคงหลับตาพริ้มอย่างไม่สนใจเธอเลย งั้นพักผ่อนค่ะพรุ่งนี้เช้าเราต้องไปหาสปอนเซอร์แล้วก็ติดต่อแขกรับเชิญ หลังจากพูดจบร่างสูงก็ก้าวลงมายืนด้านข้างเตียง คุณเชฟยังไม่บอกฝันดีเลยค่ะ เสียงแหบพร่าเอ่ยขึ้นมา เยอะไปค่ะ น้ำผึ้งรีบตอบกลับไป อยากนอนก็ให้นอนแล้วเพราะงั้นอย่าเยอะ คุณเชฟใจร้าย รินสิริคว้าหมอนเข้ามากอดไว้ ไม่ใช่คุณพลอยนี่ อย่าประชดให้มากคุณพลอยเป็นเพื่อน เมื่อน้ำผึ้งตอบกลับไปรอยยิ้มมุมปากของผู้ที่นอนอยู่ก็ปรากฏขึ้นมา เมื่อเห็นแบบนั้นน้ำผึ้งก็ไม่รอช้าที่จะก้าวเดินเข้าไปด้านในห้องน้ำ เธอไม่ชอบคนที่พูดจาไม่รู้เรื่อง และเธอก็ไม่เคยชอบเลยคนที่ทำอะไรโดยที่ไม่สนใจคนรอบข้าง แต่ในความไม่ชอบรอยยิ้มของเธอก็คลายออกมาอย่างไม่ต้องแปลกใจ เพราะเธอรู้เหตุผลของรอยยิ้มนี้ดี15 นาทีต่อมาร่างสูงก็ก้าวออกมาจากห้องน้ำเพื่อสวมใส่เสื้อผ้าง่ายๆสำหรับเข้านอน เธอก้าวเดินมายืนข้างเตียงที่แสนคุ้นเคยและมองลงมาที่ร่างของหญิงสาวที่ใช้ผ้านวมพันร่างตัวเองไว้จนเป็นก้อนกลมๆ มือเรียวยกขึ้นมาเกลี่ยเส้นผมที่ปิดคลุมใบหน้าขาวหมวยอย่างแผ่วเบา ก่อนจะย่อตัวลงมาใกล้ชิดใบหูของผู้ที่นอนอยู่ อย่าฝันร้ายนะ พูดจบเธอก็หยิบหมอนที่รินสิริโอบกอดไว้ออกมาก่อนจะก้าวเดินตรงไปที่โซฟาตัวยาวที่ตั้งอยู่อีกมุมของห้อง เธอเดินไปปิดไฟทุกดวงในห้องจนความมืดครอบงำไปทั่วห้องนอนขนาดใหญ่ ก่อนจะทิ้งตัวลงไปนอนอย่างไม่สบายตัวเท่าไหร่นัก แม้เตียงของเธอจะกว้างมากพอที่จะนอนเคียงข้างกัน แม้ตัวเธอเองและอีกฝ่ายจะเป็นผู้หญิงเหมือนกัน แต่เธอคิดว่าการมานอนตรงนี้สมควรกว่าการที่จะขึ้นไปนอนด้านข้างหญิงสาวคนนั้น ดวงตาคมค่อยๆปิดลงไปพร้อมความคิดก็หยุดลงไปในทันทีเมื่อร่างกายสั่งการให้เธอเข้าสู่โหมดพักผ่อน แต่ยังไม่ทันที่เธอจะเดินทางเข้าสู่ความสงบในจิตใจ เรือนร่างของเธอก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่เข้ามาแย่งพื้นที่บนโซฟา กลับไปนอนบนเตียงดีๆคุณริน น้ำผึ้งเอ่ยขึ้นมาทันที รินหนาว ร่างเล็กขยับตัวเข้าไปใกล้ชิดกับเรือนร่างของน้ำผึ้ง งั้นปรับแอร์ คำตอบของน้ำผึ้งถูกตอบกลับด้วยการส่ายหน้า มาเบียดแบบนี้จะนอนยังไงเดี๋ยวก็หล่นลงไปหรอก เป็นคำตอบที่ไร้เสียงอีกแล้วเพราะรินสิริเอื้อมมาจับมือของน้ำผึ้งขึ้นมาวางไว้ที่เอวของเธอเอง อะไรของคุณเนี่ย กอดริน อย่ามาเอาแต่ใจกับฉันคุณคิดว่าเป็นใครถึงมาสั่งฉัน น้ำผึ้งผละมือออกเมื่อพูดจบ กอดรินหน่อยนะคะคุณเชฟ รินสิริขยับตัวเข้าไปแนบชิดกับเรือนร่างของเขาจนแทบจะไม่เหลือพื้นที่ว่าง นะคะ อย่าเอาแต่ใจให้มากนัก น้ำผึ้งขยับร่างเพื่อให้ตัวของเธอได้นอนสบายมากขึ้น พร้อมมอบอ้อมกอดแสนอบอุ่นตามที่อีกฝ่ายต้องการ